สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ วันนี้พบกับคุณครูกรวัฒน์ ฤทธิ์สอาดนะครับ หรือว่าครูท็อปนั่นเองนะครับ นักเรียนครับ คุณครูเป็นผู้รับผิดชอบสอนวิชาภาษาไทยนะครับ ให้กับนักเรียนชั้นป สาม ทุกห้องเรียนเลยนะครับ นักเรียนครับ ตอนนี้นะครับเกิดสถานการณ์การระบาดของเชื้อไวรัสนะครับโควิด สิบเก้า นะครับจำเป็นที่นักเรียนที่ต้องอยู่ที่บ้านทุกคนนะครับตอนนี้โรงเรียนยังไม่เปิดนะครับ แต่เปิดภาคเรียนแบบออนไลน์นะครับ นักเรียนก็มาเจอในช่องทางแบบนี้นะครับ นักเรียนครับ วันนี้นะครับเป็นวันที่คุณครูรู้สึกดีใจมากเลยนะครับ ที่จะได้สอนนะครับนะครับ แล้วก็เจอนักเรียนทุกคนด้วยนะครับ นักเรียนก็อยู่ที่บ้านนะครับ แล้วก็เรียนไปพร้อม อ่าพร้อมกันนะครับในช่องทางแบบนี้นะครับในเนื้อหาแรกนะครับที่เราเจอกันในคลิปแรกนะครับ คือเรื่องของการอ่านเขียนคำควรรู้คู่ความหมายนะครับ ซึ่งนะครับจุดประสงค์ของในเนื้อหานี้นะครับ คือนักเรียนจะต้องอ่านคำศัพท์ยากได้ถูกต้องนะครับ เอ่อบอกความหมายของคำในบทเรียนได้นะครับ รวมไปถึงการใช้คำได้ถูกต้องด้วยนะครับ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วเราไปดูเนื้อหาที่คุณครูเตรียมมากันนะครับ นักเรียนครับ คุณครูมีคำศัพท์ทั้งหมด สิบ คำนะครับ ซึ่งเป็นคำศัพท์ที่คุณครูนะครับได้นำมาจากหนังสือภาษาพาทีนะครับ ในบทที่หนึ่ง เรื่องของปฏิบัติการสายลับจิ๋วนะครับ นะครับ คุณครูจะอ่านให้นักเรียนฟังนะครับ สองรอบนะครับ จากนั้นก็จะให้นักเรียนเนี่ยอ่านด้วยตัวเองนะครับ คำที่หนึ่งนะครับ คือคำว่ากติกา กระจ้อยร่อย จอกแจ๊ก ชะงัก ปฏิบัติการ มารยาท วิธีการ สมาชิก สรุป สามัคคี นะครับ เดี๋ยวเราอ่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ กติกา กระจ้อยร่อย จอกแจ๊ก ชะงัก ปฏิบัติการ มารยาท วิธีการ สมาชิก สรุป สามัคคี นักเรียนครับ เมื่อสักครู่นี้ครูอ่านให้นักเรียนฟังแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ ให้นักเรียนทุกคนนะครับ อ่านสองครั้งนะครับ สองรอบนะครับ ครูให้เวลาสองนาทีนะครับ เริ่ม หมดเวลานะครับนักเรียนนะครับเป็นยังไงกันบ้างครับนักเรียนที่อยู่ที่บ้านนะครับนักเรียนอ่านคำศัพท์ที่คุณครูเตรียมมาสิบคำนี้ได้หมดทุกคำเลยไหมครับ ถ้าใครอ่านได้เนี่ยเก่งมากเลยนะครับปรบมือให้กับตัวเองหน่อยนะครับนักเรียนครับเดี๋ยวเราไปดูเนื้อหาต่อไปนะครับเนื้อหาต่อไปนี้นะครับ คุณครูจะ เอาคำทั้งสิบคำนี้นะครับ มาบอกความหมายนะครับคำสิบคำนี้มีความหมายว่าอย่างไรนะครับ ความหมายคำที่หนึ่งนะครับกติกามีความหมายว่าข้อตกลง หรือข้อบังคับ นะครับกระจ้อยร่อยมีความหมายว่าเล็กนิดเดียวนะครับเล็กๆแบบนี้ จอกแจ๊กนะครับมีความหมายว่าเสียงของคนทั้งกลุ่มที่ต่างคนต่างพูดจนฟังไม่ได้ศัพท์ ชะงักมีความหมายว่าหยุดทันทีในขณะที่ทำอย่างใดอย่างหนึ่ง ปฏิบัติการมีความหมายว่าทำตามหน้าที่ ต่อไปนะครับ มารยาทนะครับมารยาทมีความหมายว่ากิริยาวาจาที่สุภาพเรียบร้อยถูกกาลเทศะ วิธีการมีความหมายว่าวิธีปฏิบัติตามหลักการเป็นขั้นตอน สมาชิกมีความหมายว่า ผู้มีสิทธิ์และมีส่วนร่วมในกลุ่มเดียวกัน สรุปมีความหมายว่าย่อเอาเฉพาะใจความสำคัญของเรื่อง สามัคคีมีความหมายว่าความพร้อมเพรียงนะครับ นักเรียนครับคำสิบคำนี้นะครับคุณครูได้บอกความหมายไปแล้วนะครับเดี๋ยวคุณครูมีกิจกรรมให้นักเรียนทำด้วยนะครับ นักเรียนครับเมื่อสักครู่นี้นะครับเรารู้จักความหมายของคำศัพท์ไปแล้วนะครับคุณครูอยากให้ให้นักเรียนนะครับเอาคำศัพท์เนี่ยมาเติมลงในประโยคให้เป็นประโยคที่สมบูรณ์นะครับนักเรียนลองดูสิครับว่านักเรียนเติมได้ไหมครับ คำที่หนึ่งกิริยาวาจาที่สุภาพเรียบร้อยถูกกาลเทศะ น่าจะเติมคำศัพท์คำว่าอะไรครับนักเรียน มีใคร คิดออกไหมครับ อ่าถ้านักเรียนคิดออกแล้วดูสิครับว่านักเรียนถูกต้องไหมเอ่ยนะครับคือคำว่ามารยาทนะครับมารยาทนั่นเองนะครับเป็นยังไงกันบ้างครับคำที่หนึ่งนักเรียนถูกไหม ต่อไปเสียงของคนทั้งกลุ่มที่ต่างคนต่างพูดกันจนฟังไม่ได้ศัพท์ เป็นคำศัพท์คำว่าอะไรครับนักเรียน คำว่าจอกแจ๊กนั่นเองนะครับ ต่อไปคำที่สามความพร้อมเพรียง คำนี้ค่อนข้างง่ายนะครับ ได้ไหมเอ่ย คือคำศัพท์คำว่าสามัคคี ต่อไปนะครับข้อที่สี่หยุดทันทีในขณะที่ทำอย่างใดอย่างหนึ่งอยู่ น่าจะมีคำศัพท์คำว่าอะไรครับ คำว่าชะงักนะครับเป็นยังไงบ้างครับสี่คำนี้นักเรียนถูกต้องไหมเอ่ย ไปต่อนะครับคำที่ห้า ทำตามหน้าที่ คือคำศัพท์คำว่าอะไรครับ คือคำว่า ปฏิบัติการนะครับ ต่อไปนะครับคำที่หกย่อเอาเฉพาะใจความสำคัญของเรื่องเป็นประเด็นประเด็นไป เอการย่อความนี้คือคำศัพท์คำไหนครับ คือคำว่าสรุปนั่นเองนะครับต่อไปคำที่เจ็ดนะครับ ข้อตกลงหรือข้อบังคับ นักเรียนรู้ไหมครับคำศัพท์คำว่าอะไรเอ่ย คือคำว่ากติกานะครับ ทายถูกไหมเอ่ย ต่อไป ข้อที่แปดนะครับวิธีปฏิบัติตามหลักการเป็นขั้นตอน นักเรียนนึกถึงคำศัพท์คำว่าอะไรครับ คือคำว่าวิธีการนะครับเป็นยังไงบ้างครับมีใครผิดบ้างไหมเอ่ย นะครับต่อไปนะครับสองข้อสุดท้ายเล็ก นิดเดียวเล็กๆคือคำว่าอะไรครับ คือคำว่า กระจ้อยร่อยนะครับ ต่อไปข้อสุดท้ายนะครับดูนะครับว่าใครจะถูกต้องทุกคำเลย ผู้มีสิทธิ์และส่วนร่วมในกลุ่มเดียวกัน น่าจะเป็นคำศัพท์คำว่า คำว่าอะไรนะครับ คำว่าสมาชิกนั่นเองนะครับไหนใครถูกต้องทุกคำปรบมือให้กับตัวเองหน่อยครับ เก่งมากเลยนะครับเก่งทุกคนเลยนะครับ นะครับไปต่อนะครับนักเรียนครับคุณครูนะครับ มีประโยคสี่ประโยคนะครับซึ่งคุณครูนำคำศัพท์เมื่อกี้นะครับเมื่อสักครู่นี้นำมาแต่งประโยคให้นักเรียนเป็นตัวอย่างให้ดูนะครับคุณครูอยากให้นักเรียนเนี่ยฝึกอ่านประโยคที่คุณครูแต่งมานะครับลองไปดูนะครับเพื่อนๆกลุ่มนี้พูดคุยเสียงดังจอกแจ๊กในห้องเรียน นะครับ ประโยคที่สองนะครับนักกีฬาทีมนี้ใช้ความสามัคคีจึงชนะการแข่งขันฟุตบอล ฉันเห็นมดตัวเล็กกระจ้อยร่อยทำรังอยู่บนกิ่งไม้ คุณแม่หยุดชะงักเมื่อเห็นแมลงสาบวิ่งผ่านห้องครัวนะครับ นักเรียนครับ คุณครูอยากให้นักเรียนฝึกอ่านประโยคของคุณครูนะครับที่คุณครูยกตัวอย่างนะครับครูให้เวลาสองนาทีนะครับเริ่ม หมดเวลานะครับเป็นยังไงบ้างครับนักเรียนนะครับอ่านได้ ถูกต้องครบถ้วนไหมครับอ่าถ้าใครอ่านได้คล่องเนี่ยคุณครูชื่นชมเลยนะ นะครับไปดูต่อนะครับนักเรียนครับ คุณครูมีคำศัพท์สิบคำนะครับเมื่อสักครู่นี้แต่คุณครูอยากให้นักเรียนเนี่ยลองแต่งประโยคดูนะครับ ไม่ต้องเขียนนะครับคุณครูอยากให้นักเรียนแต่งด้วยปากเปล่าเลยนะครับเออเราจะแต่งประโยคคำว่ากติกาว่าอย่างไรกระจ้อยร่อย จอกแจ๊กยังไงดีชะงักปฏิบัติการมารยาทวิธีการสมาชิกสรุปสามัคคีนะครับลองแต่งประโยคปากเปล่าดูสิครับเออไม่ต้องเขียนนะครับไม่ต้องเขียน ฉัน ฉันอะไรดีนะครับลองแต่งประโยคดูสิครับคุณครูให้เวลาสองนาทีนะ อ่าลองดูสิครับเริ่ม หมดเวลานะครับเป็นยังไงกันบ้างครับนักเรียนเมื่อสักครู่นี้นักเรียนลองแต่งประโยคด้วยปากเปล่าได้ไหมนะครับ ถ้าใครแต่งได้ครบทั้งสิบคำเนี่ยครูถือว่านักเรียนเก่งมากเลยนะครับ สามารถที่จะแต่งประโยคได้นะครับ นักเรียนครับ คุณครูนะครับ มีคำศัพท์นะครับสิบคำนะครับจากเนื้อหาเดียวกันเลยคือเรื่องของปฏิบัติการสายลับจิ๋วนะครับ มีคำว่าอะไรบ้างนะครับที่ มีคำว่ากระตือรือร้น กลู ฉันเพน นักมายากล ปฏิเสธ ล้มขมำ วินัย สายลับ สำเร็จ สู้ยิบตานะครับ นะครับเป็นคำศัพท์คนละชุดกับเมื่อสักครู่นะครับ เดี๋ยวคุณครูลองอ่านให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับกระตือรือร้น กลู ฉันเพน นักมายากล ปฏิเสธ ล้มขมำ วินัย สายลับ สำเร็จ สู้ยิบตานะครับคำศัพท์คำสิบคำนี้นะครับเป็นคนละชุดกับเมื่อสักครู่นี้นะครับ อ่านะครับนักเรียนครับคุณครูมีภาระงานนะครับที่อยากจะให้นักเรียนเนี่ย นำคำศัพท์เนี่ยมาเติมมาเติมนะครับลงในประโยคให้สมบูรณ์นะครับ ซึ่งสิบคำเมื่อสักครู่นี้คุณครูไม่ได้บอกความหมายใช่ไหมครับแต่นักเรียนสามารถดูได้ที่หน้าแปดและหน้าเก้านะครับนักเรียนสามารถอ่านได้ในหนังสือภาษาพาทีหน้าแปดและหน้าเก้าจากนั้นให้นักเรียนลองเติมนะครับลองนำคำศัพท์มาเติม จำนวนทั้งหมดสิบข้อดูสิครับว่านักเรียนสามารถจะเติมได้ไหมนะครับ ข้อที่หนึ่งพระกำลัง จุดจุดจุดอยู่บนศาลา เอพระกำลังทำอะไรอยู่บนศาลานะ สอง ขุนช้างเดินสะดุดก้อนหินจนจุดจุดจุด เติมได้ไหมครับ สาม ตำรวจส่งจุดจุดจุดเข้ามาสืบหาหลักฐาน สี่ คนที่ทำงานอย่าง ย่อมได้รับคำชม ห้า ฉัน คนแปลกหน้าที่จะอาสาไปส่งบ้าน หก การมี ทำให้เราเป็นคนตรงต่อเวลา เจ็ด นักมวยฝ่ายแดง จนชนะน็อกฝ่ายน้ำเงิน เก้า ปฏิบัติการครั้งนี้ได้เพราะทุกคน อ๋อครูขอโทษนะครับครูอ่านข้ามข้อไปนะครับเก้าคุณคุณปู่ของเขาเคยเป็น สิบ มดตัวเล็กรีบ ออกมาจากรังหลังฝนหยุดตก นะครับ คำศัพท์เมื่อสักครู่นี้คุณครูไม่ได้บอกความหมายนะครับคุณครูอยากให้นักเรียนนะครับกลับไปศึกษานะครับกลับไปเปิดหนังสือภาษาพาทีนะครับอ่านคำศัพท์นะครับแล้วก็ดูความหมายว่าคำศัพท์นั้น แปลความหมายว่าอย่างไรนะครับและจากนั้นให้นักเรียนลองเติมนะครับลองเติมคำศัพท์ทั้งสิบคำนี้ นะครับ ให้ถูกต้องนะครับ วันนี้นะครับน่าจะครบถ้วนนะครับ แล้วนะครับ คุณครูก็ขอฝากนะครับ ให้นักเรียนอ่านหนังสือภาษาพาทีนะครับเล่มนี้ด้วยนะครับ ก็จะได้เป็นการทบทวนนะครับโดยเฉพาะหน้าที่เจ็ดและหน้าที่แปดนะครับอขอโทษนะครับหน้าที่แปดและหน้าที่เก้านะครับ ออยู่บ้านนะครับนักเรียนสามารถอ่านหนังสือภาษาพาทีนะครับนำล่วงหน้าก่อนได้เลยนะครับ ส่วนสิบคำนี้นะครับให้นักเรียนลองเติมด้วยตัวเองดูนะครับ ว่านักเรียนสามารถที่จะเติมได้ถูกต้องไหมนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับนักเรียน